จิ้มไฟกัน
ไปหาบอกว่า
นี่นะคะ วิธีเอากบนะคะ ไปกรุงเทพค่ะ
ก็ไปกวดไม่ให้ตาย
บี้เขาสั่งมา5 กิโลค่ะ แล้วก็เป็นไอเดียของพี่แดงนะคะ พี่แดงก็ใช้ขวดน้ำนะคะ แล้วก็กบจะไม่ตายนะคะ แบบแล้วก็จะไม่เต้น จะไม่กระโดดนะคะ ไม่ใช่ไม่เต้น <laughs> จะไม่กระโดดแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะอยู่ดีเขามีรูหายใจ
มีนั่นผู้ใดมีก็มา เด้อ
หมดเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ซื้อ มีอยู่ เออบักนาวนี่ก็เอาไว้ให้นั่นบักฮูก็มีอยู่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยก็คือจัดให้
เดี๋ยวยายจะเอาลมหายใจกัน
เอาใส่ตู้
วิธีเขาแพ็คค่ะ แฟนทางบ้านก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
เดี๋ยวใส่ตู้
พี่แดงเขาตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ ตัดตรงปากขวด
จ้ะค่ะ จะเป็นรูนิดนึงแล้วก็
แล้วเราก็เอากบยัดเข้าไปแต่ตอนนี้พี่แดงเขาก็จะเจาะรูเพื่อให้กบมันหายใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันก็เหมือนกับให้มันขาดอากาศก็ไม่โอนะคะเนี่ย พี่แดงก็จะเจาะรูค่ะ เนี่ยค่ะ ลนไฟเกาะเจาะรู ให้กบมัน
ขั้นจุดอันนี้จะ Happy birthday to you
ส่วนออก้ามีแต่จะร้องเพลงอย่างเดียว Happy Birthday นะคะ
คิดว่าแม่นเทียนที่ไหน
เอาก็ เป็นมาเป็นเทียนสิ
นี่ค่ะ
To you วันเกิดใครวันเกิดออก้าเหรอ
พี่แดงเขา เรื่องอย่างเงี้ยค่ะเขาถนัดค่ะ พี่แดงเขาเก่งทางนี้นะคะ เรื่อง
เห็นได้ยังจุด
ฟาร์มเรื่องไร่เรื่องนาค่ะนี่ค่ะก็จะเจาะ ไม่เจาะมันตายนะคะ เหมือนให้มันขาดอากาศหายใจค่ะ
เอา <laughs> มึงมาเป่ายังมาเป่าของใหญ่อยู่
ส่วนออก้าก็คิดว่าเป็นเทียนค่ะ ก็เลยเป่า
To
ส่วนนุ่นค่ะนับดาว
you.
นับดาวก็จะไปเตบแล้วนะคะอ้าวน้องนอนใช่ไหมบี้ มาหลับไปแล้วค่ะ หมูบจูคูอยู่ค่ะ นับดาวหมูบจูคูอยู่ น้องหลับค่ะแฟนทางบ้าน หลับดีกินแซบระบบขับถ่ายเลิศค่ะ อุ้ยอะไรแมลงอุ้ยยุงลาย อุ้ยตายยุงลายจะเข้าไปกัดหลานฉัน ส่วนหนูคิดก็ต้มสปาเกตตี้กินอยู่ข้างบนค่ะ นี่ค่ะ ทำกัน